ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับก็มาพ้อกันกับบ่าวราญกับสาวนงคือเก่าครับ วันนี้ก็มาพ้อกันเสาร์วันอังคารที่ 16 เดือนสิงหาปี 65 นะครับเนาะ ครับมื้อนี้บ่าวราญกับสาวนงพาพี่พาน้องเข้าป่าแต่เช้าในเด้อครับมื้อนี้
เข้าป่าเกือบ6 โมงแล้วเนาะจ้าแต่ว่า
แม่น
เฮาก็ยังได้ไต่ไฟอยู่เนาะตอนนี้ก็เริ่มแจ้งแล้วเนาะ6
ครับ
โมงกว่าๆแล้วจ้าจังได้มาทักทายพี่น้องเนาะ
แม่นครับ ครับ
จังไปลุ้นไปตามเบิ่งเนาะจ้าว่าบ่าวราญกับสาวนงสิมาบ่เนาะจ้าฝนสิไล่เฮาอีกบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น <laughs> คำมาสวยก็ย้านฝนห่ำอีกเนาะ
จ้าเพราะเฮาก็มีธุระสิไปอยู่เนาะ
แม่น
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้สาวนงในเด้อจ้าเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นเนาะ
ครับ แม่น
ก็ไปติดตามไปลุ้นเบิ่งจ้าว่าเฮาสองคนสิมานบ่เนาะจ้า
ครับ ไปกันเลยครับ มาหากับพ่อแล้วครับไข่จุ่มแรกของคลิปเขาเนาะ
จ้ามื้อนี้สิ6 โมงเช้าแล้วเด้อจ้าแต่ว่ายังมืดอยู่เนาะในป่าเนาะ
ฝ่ายังมืดยังเลยไต่ไฟอยู่ครับ มาลุ้นมาตามคุณเบิ้งมื้อนี้บ่าวราญกับสาวนงสิหมานอีกบ่ครับ
ฝนสิไล่บ่เนาะจ้า
ฝนสิตกค่ำอีกบ่เมื่อวานก็เปียกคือเก่าครับ บรรยากาศก็ยังมืดอยู่ครับ เอาเห็ดแดงดอกงามๆครับ
โอ้งามแฮงเนาะ
แม่น
เมื่อวานฝนตกแห้งขนาดเด้อจ้ะ
กำลังเก็บเห็ดเนาะ
จ้า
ไข่จุ่มที่สองแล้วครับ
ปกติป่านี่เฮาสิบ่เคยเข้าตอนค่ำจังซี่เนาะ
แม่น
มีแต่แจ้งน่ะเนาะจ้าแต่ว่ามื้อนี้บ่าวราญกับสาวนงสิฝากกลับเมืองงานขาวดำเพิ่นเนาะ
แม่น
เพิ่นจะออกป่ามื้อนี้เนาะจ้าคนอยู่บ้านมื้อคืนนี้ก็บ่าวราญก็ไปสวดอภิธรรมนำเพิ่นอยู่เนาะ
แม่นครับ
ก็เลยสิฝากกลับไปซอยเพิ่นจ้า
พอจุ่มๆเลยครับมัน
จุ่มๆสิละบ่าวราญสาวนง
เอามาแต่เช้าบ่
<laughs> มาก็มื้อ
มากูมือจนแก่งเลย
มาหยัง <laughs>
วันนี้มาก่อนหมู่เนาะ
จ้าเป็นปูด้วย
แดงดอกงามไหมครับโอ้แข็งดีครับ เห็ดไข่จุ่มงามไหมครับ
เขามาดึกนี่ดีเนาะ
แม่น
เห็นแต่ดอกงามๆเด้อจ้ะ
แดงกับจุ่มงามไหมครับ เปื่อนดินเลยเนาะ
เปื่อนแห้งมันกำลังโผล่ขึ้นมาใหม่เด้
แม่น โอ้ไข่ ดอกบานนะครับ เห็ดเผิงซาลาเปาครับ เห็ดเผิงกระจอนครับ พอเห็ดปวกแดงครับ
ปลาฟ้านี่ปลาไฟเนาะ
แม่น
โอ้ยขาเพิ่น
ดอกงามๆไม่เลยครับแข็งๆเลย โอ้โห เห็นอยู่นี่จักดอกกันเนาะสี่ห้าดอกเนาะ
เสียมาก็บ่ได้มาเนาะ
เออนี่มีดก็ได้ขาขาขา โอ้
<laughs>
ย จะได้จะได้พุ่นน่ะ
โอ้ยบ่ได้ซ้ำนี่ล่ะว่าด้าน
นี่ดอก
อันนั้นเอ้ย
เนี่ยดอกนี้ พ้อบ่หลายแต่ว่าพ้อไปเรื่อยๆก็ดีเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ย พ้อหลายๆนี่ก็บ่นำล่ะเนาะ
แม่น แล้วก็พ้อ แล้วก็พ้อ เห็ดนาแลครับ เหลือแกงมากเลยครับ เผิ้งขากรอบ เผิ้ง โอ้ย เผิ้งเป่าท้องขาวครับ เห็ดไข่จุ่มนึงครับ เผิ้งเป่าครับ
หัวก็หลุดไวแฮง
เห็ดแดงหนาครับ โอ้ย จุ่มเพิ่นครับ
โอ้ย ขา
โอ้ย ขายาวแฮงครับ
ยาวแฮงจ้ะ
โอ้ย คือดอกงามเลยท่านน้อง
โอ้ย
เผิ้งหวายเนาะ
จ้า พี่น้องบางท่านเพิ่นว่ากินดิบๆก็ได้เด้อจ้ะ แต่ว่าสาวนงบ่เคยเนาะ
บางคนเพิ่นว่าเอาไปกินกับตำบักหุ่งเพิ่นว่า
กินดิบๆเพิ่นว่าเนาะ
แม่น
อู้ สาวนงอยู่เทิงโพนเด้อจ้ะ หัวสักลงนี่ซะ
มาเอาเห็ดไข่อีก
มันจะเป็นเก็บเห็ดรวมๆไปเนาะล่ะเนาะ
แม่น
บ่ได้จ้ะ อ่อนแฮง
โอ้ย เห็ดขี้เถ้าก็จูมใหญ่ครับ แกงหวานแฮงเด้อครับ เห็ดขี้เถ้านี่
แกงเมื่อวานนี่เนาะ
แม่น
แบบแซ่บเด้อจ้ะแกง
แต่ว่าหน้าตาเพิ่นก็สิ
เดี๋ยวสาวนงทำความสะอาดเพิ่นก่อนจ้า เดี๋ยวจะเอาใส่กระตาเนาะ
แม่น
ไป
โอ้ย สามดอก งามๆเลยครับ เป็นง่อยตอครับ
โอ้โห ง่อยตออีหลีเด้อจ้ะ
ง่อยขอนนี่ท่าน้อง <laughs> นี่ก็ไปเรื่อยๆเนาะท่าน้องเนาะ
จ้า
ถือว่าหายากปานใด ท่าน้องจุ่มนึง
ดอกเห็ดก็สีเหลืองๆเนี่ยเนาะ เพราะว่ายังเปิดแฟลชอยู่เด้อจ้ะ
มันฟ้ายังครึ้มอยู่เนาะ
ในป่ายังมืดอยู่จ้ะ
แดงครับ จุ่มงามเลยครับ มาจุ่มมาบานครับ ออกอยู่ในเหี่ยวใหม่เนาะ จุ่ม สองจุ่ม อ้าวนี่ครับโอ้เห็ดไข่ สาวนงเพิ่นเห็นเห็ดไข่ดอกใหญ่แฮงครับ บู๊ยบานเพิ่งๆเลย
แบบงามเลยจ้า
แข็งๆเลยเนาะ
จ้า
ถึงขากรอบครับ ครับตอนนี้ก็ฟ้าก็เริ่มแจ้งแล้วครับ เริ่มมีแสงส่องมาแล้วครับ โอ้เห็ดผึ้งเป่าคือดอกงาม งามไหมครับ
ช่วงนี้เราก็เก็บเห็ดรวมๆไปก่อนเนาะอยู่พื้นราบ
แมน
เดี๋ยวรออีกบ่กี่มื้อเนาะเดี๋ยวสาวน้องกับบาลาสิพาพี่น้องขึ้นภูแล้วเด้อจ้ะมีข่าวแว่วๆมาแล้วเนาะ
แมน
ใกล้สิได้พ้อความอลังการของเห็ดละโงกแล้วเด้อจ้ะ
เดี๋ยวไปพาพี่พน้องขึ้นภูอีกครับ
พี่น้องท่านใดเข้ามาเพิ่นให้กดติดตามกดติดตามให้เด้อจ้ะจังสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ
แมน
ฝากทางเพจ Facebook นำเด้อจ้ะ
ครับ
ช่องบ่าวราญนอนนาคือกันเนาะ
ครับ
เข้าไปกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้บ่าวราญกับสาวนงแหน่เด้อจ้า
ครับผม ดอกนึงเอาไปไหนเนาะ
ดอกนี้ยังมันเน่าแล้วจ้ะดอกนี้ยังแข็งดีอยู่จ้ะ
ดอกงามไหมครับ ผึ้งขัดกรอบครับ จุ่มเห็ดแดงครับ จุ่มมันครับ โอ้ยคือดอกไง
อุ้ยขาเพิ่น
ขาเพิ่นใหญ่แห้งครับ โอ้ยจูมเพิ่น
พออยู่นี่สี่จูงงามๆเลยจ้า
ฝนมาตกเนาะ ดอก
ตกอยู่เด้อผมว่า
ตกแต่ตอนแรกตอนเช้ามันมาตกจ้านง
เนี่ยว่าฝนบ่ตกเนาะตกอยู่เด้อเนาะพี่น้อง
เออเอา
งามแฮง
ตกก็ตก เอามาส่วนนี้พอเรื่อยๆเลยเนาะ
จ้า
งามเลยครับ
ปิ่ง ป่นใส่ปลาทูบ่บาลาน ตุ่มหน่อไม้กินกับเนาะ
แม่นผมต้มบางหน่อไม้ม่วนเหี่ยวอันไปเนาะ
จ้า เห็นต่อๆกันไปเลยเนาะ
แม่นห่มเดียวกันเด้อครับ โอ้ย บานเป็นเพิงเลย
งามขาวเลยเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงสนองสิจัดเมนูเด็ดให้บ่าวราญอีก
คุยเป็นคุยแหละว่าล้าน ถ้าน้องกินไว้เด้อ
บ่ทันจักเทื่อเด้อจะเห็นว่าสนองอ้วนๆนี่กินข้าวบ่ทันบ่าวราญจักเทื่อ สนองเห็นอยู่หั่นอีกสองจุ่มจ้ะ
โอ้นั่งอีกอยู่พุ่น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  ฮัลโหล
เดี๋ยวมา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 
ออกต่อกันไปเลยครับ มาแล้ว มาแล้ว อีกสองดอกครับ
ดอกบ่ใหญ่เนาะ แต่ว่าแข็งงามอยู่จ้ะ เอ้า หลุดมือ หลุดมือ ไปเก็บเอา
อยู่ฮ่มเดียวกันเด้อครับนี่ ออกต่อกันไปเลยครับ
มาแต่เช้านี่พ้อจูมงามดีเนาะ
แม่น
คันบานก็บานแข็งดีอยู่จ้ะ จุ่มๆ เนาะ
แม่น ออกในหลุม มันขุดมันนกบ่ครับ
ฮ่มเดียวเนาะ บ่ได้ไปไสเด้อจ้ะ
อยู่แถวฮ่มเดียวเลยครับ คนสงสัยคนย่างมาบ่ทันฮอดเนาะ
จ้า
ออกนำกันเลย
เห็ดมันปูเฮาบ่เอาเนาะมื้อนี้นะ
แม่น เพิ่นเริ่มสิเฒ่าแล้วครับ เห็ดมันปูเนาะ
จ้า
เผิ้งเป่าสองดอกครับ จูมเพิ่นงามแฮงครับ เห็ดเผิ้งขากรอบครับ แกงแซ่บเด้อครับ เห็ดเผิ้งขากรอบนี่ สีเพิ่นคืองามเลย โอ้ย ดอกงามเลย เผิ้งเคิงเลยเนาะ แกงดอกงามเลยครับ โอ้ จุ่มใหญ่เลยครับ
โอ้ย งามเลยเนาะ
แม่น
โอ้ย ขาก็เป็นอย่างนี้เนาะ
อายุ แข็งอยู่ เข้าร่วมโครงการ มันถึงเคิงได้นี่ <laughs> ไข่ดอกนึงครับ สาวนงเพิ่นก็พออยู่เพิ่น จุ่มกับบานครับ
งามๆ เลยเนาะ
แม่น บานก็ยังแข็งดีอยู่เด้อ ปลูกดอกเดียวครับ อุ้ย ขา
หักอีกแล้วบ่ล่ะ
ดังเปาะเลย
ย่างไปหารถแล้วเนาะ
เลย
ย่างไปหารถเรื่อยๆ แล้วจ้า พาพี่พาน้องเฮากลับบ้านแล้วเนาะ
แม่น
ตอนนี้สิ 8 โมงแล้วจ้า
เห็ดสาวนงครับ ย่างไปหารถก็ยังพ้อไปเรื่อยอยู่ครับ
เอาเลย มาแล้ว เอาเลย
โอ้ย อยู่ใต้เยอะหมด โอ้ย เอาบ่ได้ให้สาวนง
อะไร พอแล้ว เป็นเชือก เออ
เผิ้งซาลาเปาครับ เผิ้งเปาครับ
ย่างไปเลยก็เห็นเรื่อยเนาะ
แม่น โอ้ย พ้อเห็ดนาแลครับ
อันนี้กำลังออกเนาะ
แม่น
กลับรถเลยเด้อจ้ะ ย่างมาก็มาเห็นเนาะ
มาใกล้ๆ รถเด้อครับ เห็ดบ่ได้ออกอยู่ไกลตัวสาวนง
จ้า โอ้ย สาวนงนี่หลายๆ แท้เนาะ
แกงแซ่บแท้เด้อครับ เห็ดนาแลนี่ ยำกึบๆ เนาะ
จ้า
ยังบ่เบิดครับ ยังบ่เบิด ออกมาใหญ่เป็นหมู่เลยเนาะ
จ้า
โอ้ย เห็ดออกอยู่ดอนรถนี่ตัวซั่น <laughs> พากันย่างไปไกลซื่อกัน เอาเห็ดนะ เหลือแล้วก็มาเห็ดแดงครับ โอ้ จูมงามแฮงสีเพิ่น ครับ ได้เวลาไปพี่พาน้องเมือบ้านแล้วครับ ก็มาเบิ่งยอดเห็ดที่เฮาได้เฮาหมานมื้อนี้ครับ นี่เห็ดเฮามื้อนี้ โอ้ มื้อนี้ถือว่าหมานสุดๆเด้อครับ
แต่ดอกงามๆเนาะ
แม่น มื้อนี้สาวนงกับบ่าวลานมาก่อนฝนครับ
ฝนมันตื่นเด้อจ้ะ บ่าวลานกับสาวนงมาฮอดป่าเนาะ บ่ได้ตกไล่ก้นสาวนงเด้อมื้อนี้
แต่ว่าก็บ่แน่เด้อนี่สาวนง มืดมาแล้ว
เป็นหยัง เฮาได้เห็ดเต็มตาอยู่เนาะจ้ะ
เห็ดเฮาก็มีแต่ดอกงามๆเด้อครับมื้อนี้
แต่จูมมันก็หลายเนาะ
แม่น
อันนั้นก็บ่าวลานมาฮอดป่าเกือบๆ 6 โมงเช้าแล้วจ้ะ ตี 5 กว่าๆเนาะ แต่ว่าเฮาก็ยังได้ใช้ไฟอยู่เนาะจ้ะ เพราะว่าในป่าเพิ่นมืดเนาะ
แม่น
กับพิกัดของเฮามื้อนี้ก็อยู่บ้านสังทอเด้อจ้ะ อำเภอหนองใน จังหวัดอุบลราชธานีเนาะจ้ะ
ครับ
บ่าวลานกับสาวนงก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกๆท่านเด้อจ้ะ ครับ ที่เข้ามาย่างป่านำบ่าวลานกับสาวนงจนฮอดท้ายคลิปเนาะ
ครับ
ครับ สุดท้ายนี้ก็สาวนงก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกๆท่านเนาะจ้ะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ สิ่งมีความสุขในชีวิตเนาะ
ครับ
ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยความสุขเด้อจ้ะ ตลอดปีตลอดไป อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้ะ
ครับ ครับ
คลิปนี้เฮาก็จะได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านแล้วเนาะจ้ะ
แม่นครับ
พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้ะ คลิปนี้บ่าวลานกับสาวนงขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า